ในการหมกปลาจะมีอุปกรณ์ที่ใช้จากธรรมชาติ เช่น ใบตอง สำหรับการห่อปลาย่างไฟ ซึ่งควรเลือกใช้ใบตองสด เพิ่มความหอมขณะย่างปลา ส่วนวัตถุดิบสำคัญในการทำหมกปลาคือพริกแกง ซึ่งพริกแกงของคนพื้นถิ่นอีสานแต่ละพื้นที่ก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป พริกแกงจะใช้พริกสดโขลกหยาบกับหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ บางพื้นที่ก็โขลกขมิ้นใส่ลงไปด้วย เพื่อป้องกันกลิ่นคาว และเติมเกลือลงในพริกแกง เป็นเครื่องพริกแกงสำหรับการทำหมกปลา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน